เดี๋ยวเราจะกลับเดคอดูโฮสเทลทุกคนนี่ฮะเรา Mee Khwam Sook นะฮะไปนั่งชิมเดินชิมนะฮะทุกคนจะ รสมากนี่คือ ICS อ่ะต้องบอกต่อฮะเพราะช่องของเราบอกต่อสิ่งดีๆนะฮะเป็นคลิปสั้นๆบ้างปานกลางบ้างนะฮะเจออะไรดีๆกระทันหันนี่เจอแบบโดยบังเอิญนะ เรามาที่เดคอดูโฮสเทลตรงเจริญนคร 14/1 เจอแกงใต้พี่ไปเจอร้านแกงใต้ตรงนี้อร่อยมากเลย แกงใต้นครศรีตรงเยื้องๆกับเพนินซูล่าข้าวแกงใต้คนเต็มเลย เนี่ยตรงเนี้ยอยู่ระหว่าง14กับ12มีข้าวแกงใต้นครศรีของเจ๊จอยอร่อยมากอร่อยมากทุกอย่างน้ำพริกยังอร่อยเลย นะฮะงั้น Mee Khwam Sook เนี่ยเข้มข้นนั้นถ้าพี่พูดว่าอร่อยคืออร่อยจริงอย่าง Mee Khwam Sook เนี่ยเข้มข้นจริงดีจริงกินแล้วอร่อยจริงกระปุกกระบงกระบอกเนี่ยคือสะสมเอาไว้เลยเนี่ยพี่ล้างเก็บไว้เลยค่ะ พี่กินเสร็จพี่ล้างไว้เลยทุกกระปุกอ่ะที่พี่ซื้ออะค่ะ แบบพี่ชอบมากทุกคนบางคนไม่รู้นึกว่าแหมกินชานมที่ไหนก็เหมือนกันอันนี้คือความแตกต่างนะฮะกระบงกระบอกไม่เหมือนใครแล้วก็คุณภาพนะคงทนด้วยฮะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันเดี๋ยวกวนน้องเขามากเกินมัวแต่ถ่ายนะฮะ นี่ฮะทุกคนจ๋า เราไปนั่งรับประทานกันหรือเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนก็ได้ไหมเพราะยุ่งมาก busy มากๆเลยนะทุกคนนะฮะเราก็จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรจัดตารางชีวิตนู้นฮะฝั่งนู้นเป็นไอคอนสยามฮะ แล้วก็ออกมานี่ฮะหาไม่ยากถนนเจริญนครนะฮะแล้วก็เจอวัดทองเพลงวัดสุวรรณนะครับทุกคนไป กลับเด็กเขาดูกัน เดินขึ้นข้างบนก็จะเจอน้องสีทองรถไฟฟ้า นะฮะนี่มีที่จอดรถจักรยานพร้อมเลยครับทุกคน นะครับ เดินไปอีกนิดนึงก็จะเจอ ร้านอาหารใต้ อะไรอร่อยเราก็จะบอกอะไรดีเราก็จะบอกนะฮะเพราะช่องของเราอย่างที่บอกนะฮะอย่างไปสุราษฎร์เราก็จะไปนาสารก็จะไปโรงแรมปทุมรีสอร์ทอย่างเงี้ยฮะ หรือจะไปชุมพรการ์เด้น หาดทรายรีอย่างเงี้ย ดุสิตาลัยที่เขาใหญ่ประมาณนี้เราก็จะไปถ่ายอะไรเจออะไรเราก็ไปเจอสวนทุเรียนมาโอ้โหสวนทุเรียนอลังการมากทุกคน ไปชาบูนางในที่เขาใหญ่มาก็เลิศวิวดีมากอะไรเงี้ยอร่อยมาก ไปหาดใหญ่ก็ไปพักที่เดอะเรสไปกินขนมจีนหน้าค่ายเสนานรงค์อร่อยมากเดอะเรสนะฮะเดอะเมสที่พัทลุงก็หาของกินตรงรถไฟพัทลุงเยอะมากมีเต้าคั่วซึ่งเป็นอาหารที่หากินยากอร่อยที่สุดนะฮะองค์การยูเนสโกต้องยกย่องว่าเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดสุขภาพที่สุดหากินยากที่สุดนะฮะประมาณนั้น นี่คือสะพานเจริญนคร2นะฮะสร้างในปี 2513ค่ะทุกคน นี่ไอคอนสยาม นี่ครับทุกคนวัดสุวรรณนะฮะสวยงามอลังการก่อนจะถึงแกงใต้แล้วก็ ซอย 14 เจริญนคร/1นะฮะก็จะเลี้ยวเข้าไปก็จะเป็นเด็คคอดูโฮสเทลเป็นโฮสเทลโรงแรมที่แบบเลิศมากนะฮะถ้าเกิดมาแล้วจะหลงรักเลยนะฮะชอบความเป็นส่วนตัวเงียบสงบนะฮะทุกคนเดี๋ยวทำหลักสูตรต่ออีกนิดนึงเราก็จะไปแถวโพนิมิตนะฮะทุกคนฝนลงเม็ดอ่ะทุกคนทำยังไงดีอ่ะ จะไปยังไงดีทุกคนฝนลงเม็ด นี่ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับในวัดสุวรรณทุกคนซึ่งสร้างในปีเดียวกับสร้างกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เนี่ยฮะทุกคนแกงใต้นะฮะ แกงใต้อีกรอบหนึ่งทุกคนนี่เห็นไหมฮะไม่ไกลเลยเดินมาจากไอคอนสยามเนี่ยฮะ นี่ก็ไลท์เฮาส์ทุกคนอร่อยมากแกงใต้กับ Mee Khwam Sook นี่ระดับความอร่อยนี่เรียกว่าอร่อยมากจริงๆเนี่ยนะ ชานมของ Mee Khwam Sook เปรียบเทียบกับแกงใต้ร้านนี้แล้วเนี่ยเรียกว่าต้องมาลองฮะ ใครอยากกินแกงใต้ไว้แบบสะใจของแท้นะฮะรีบเดินนี่คือเจริญนคร14แล้ว แต่มี4แยก3แยกตรงนี้เดินอีกนิดก็เป็น 14/1 ก็จะถึงเด็คคดูโฮสเทลนะฮะใครจะมาอุดหนุนนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือชามเหล็ก ก๋วยเตี๋ยวชามเหล็กได้นะฮะขวามือ อันนี้เป็นถนนกรุงธนบุรีทุกคน ซึ่งน้องสายสีทองก็จะวิ่งตรงข้างบนเนี่ยฮะ เราข้ามถนนก่อน นี่ฮะ ถนนกรุงธนบุรีนะครับ เรากำลังจะ 14/1 และถัดจากถนนกรุงธนบุรีตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ขวามือของเราฝั่งโน้นก็จะเป็นสวนป่า สะพานตากสินทุกคนจะเห็นสะพานตากสินบนนั้นไหมฮะมีรถวิ่งข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งนู้นข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะถึงฝั่งของสีลมบางรักนะครับก็จะเป็นโรบินสันบางรัก เห็นไหมฮะเดินทางง่ายไหม ถ้าเกิดจะมาเจริญนคร 14/1 ที่ตั้งของเด็กเขาดูก็จะเดินมาไอคอนสยามจะเดินมากินแกงใต้นะฮะหรือร้านอื่นๆก็ตามแต่นะฮะแล้วก็มาชานม Mee Khwam Sook ที่มีเมนูหลากหลายสวยๆกระบอกสวยมากขอบอก ชอบมากใครชอบแบบคุณภาพราคาแบบสมเขาเรียกว่าเหตุผลนั่นฮะสวนป่าเฉลิมพระเกียรติ สะพานตากสินอ่ะนี่เราเลี้ยวเข้าแล้วเขาดูแล้วทุกคนก็จะมีตึกสูงๆใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ฮะทุกคน ใครสนใจบอกต่อสิ่งดีๆได้เลยเหมือนกับเรากลับบ้านนะทุกคน บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านนะฮะแต่มีโรงแรมเป็นของตัวเองอย่างเด็กเขาดูโฮสเทลนะครับ ที่สำคัญบริการดีมากนะครับพี่ที่ รับเช็คอินทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราคือเป็นหนึ่งในครอบครัวจริงๆนะฮะทั้งๆที่นี่คือโรงแรมนะทุกคนโอ้หาแบบนี้ยากนะ บอกต่อสิ่งดีๆกันเราก็เหมือนกับได้ทำความดีด้วยกันเจอร้าน Mee Khwam Sook คาเฟ่เราก็บอกต่อ นี่สาขา ICS ก็เป็นหนึ่งในที่ the best เลยฮะ นะฮะโรงแรมดีๆอย่าง The Cadu Hostel เราก็จะบอกต่อไปเรื่อยๆฮะเนี่ยฮะ นะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าทุกคนช่องเล็กๆแต่เราก็เติบโตไปด้วยกันเป็นช่องของพวกเราบอกต่อสิ่งดีๆนะฮะสังคมน่าอยู่มากครับทุกคน